ดร.ท่านหญิงประภาพันธ์ กรโกศิยกาศ ซึ่งมีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าหญิงประภาพันธ์ ภาณุพันธ์ ประสูติเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2472 ณ วังบูรพาภิรมย์ โดยทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้านิพานภานุพงศ์ กรมหมื่นภานุพงศ์พิริยเดช กับหม่อมมาลีภานุพันธ์ ณ อยุธยา แต่พระบิดาได้สิ้นพระชนม์ตั้งแต่มีพระชันษาเพียง 4 ปี นอกจากนี้ยังเป็นพระนัดดาในจอมพลสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดช รวมถึงเป็นพระราชปนัดดาหรือเหลนในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทั้งนี้หม่อมเจ้าหญิงประภาพันธ์ ภาณุพันธ์ กราบทูลออกจากฐานันดรศักดิ์เพื่อเสกสมรสกับพลอากาศตรีโกสีกรโกสียกาศ บุตรหลวงกรโกสียกาศกับนางอบกรโกสียกาศเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2504 และมีบุตรธิดาด้วยกัน 3 คน ด้านการศึกษาทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญามหาบัณฑิต สาขาจิตวิทยาพัฒนาการ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เมื่อครั้งยังเป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช 2500 และทรงเริ่มรับราชการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2499 และเกษียณอายุราชการในปีพุทธศักราช 2533 ในตำแหน่งรองศาสตราจารย์ระดับ 9 ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงพระฐานะเป็นพระราชวงศ์เจ้านายฝ่ายใน และปัจจุบันยังทรงงานด้านสาธารณกุศล อาทิทรงเป็นประธานมูลนิธิหม่อมเจ้าพิจิตรจิราภาเทวกุล ในพระอุปถัมภ์เพื่อมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ใฝ่เรียน แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ทรงให้ความเคารพท่านหญิงประภาพันธ์เป็นอย่างยิ่ง ท่านหญิงประภาพันธ์ กรโกศิยกาศกล่าวว่า เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2562 ที่ผ่านมา ยังความปลาบปลื้มให้พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้ชื่นชมพระบารมี และได้เห็นโบราณราชประเพณีเกี่ยวการสถาปนาพระอิสริยยศ พระยศของเจ้านายฝ่ายใน เป็นการดำรงราชประเพณีอย่างครั้งโบราณกาลให้ชนรุ่นหลังได้เห็น และได้ร่วมภาคภูมิใจในแบบอย่างที่มีมาแต่โบราณ ท่านหญิงประภาพันธ์ได้กล่าวถึงเจ้าคุณพระสินีนาฏว่า ดิฉันนั่งอยู่ด้านหลังท่าน บนพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ได้เห็นกริยาอันงดงามของท่านเจ้าคุณพระอย่างน่าชื่นชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถวายความเคารพตามพระราชนิยม ท่านเจ้าคุณพระทำได้อย่างงดงามที่สุด ดิฉันนึกชื่นชมอยู่ในใจ ครั้นลงมาจากพระที่นั่ง หลังเสร็จสิ้นการพระราชพิธีแล้ว ได้มีโอกาสพบและกล่าวแสดงความยินดีกับท่านเจ้าคุณพระ ท่านเจ้าคุณพระยังมีน้ำใจเดินประคองอิฉันลงมาส่งด้านนอกพระที่นั่งถึงสองครา เพราะดิฉันจำได้ว่าเมื่อช่วงพระราชพิธีช่วงเช้า ท่านก็มีน้ำใจกับดิฉัน เดินประคองดิฉันเพื่อเข้าร่วมงานพระราชพิธี หลังเสร็จพิธีท่านลงมาส่งดิฉันแล้ว จึงได้มีโอกาสถ่ายภาพร่วมกับท่าน ในวันนี้เจ้าคุณพระได้กรุณาให้ท่านพลอากาศเอกสุบินชีวปรีชานำภาพประทับใจอยู่ในกรอบไม้สีทองคำอันงดงามพร้อมขาตั้ง มามอบให้กับดิฉัน พร้อมด้วยมอบให้กับนายระพีวิกรมสิริวงศ์ผู้ดูแลดิฉันในครั้งนี้ นับเป็นความประทับใจของดิฉันอย่างยิ่ง ขอให้ผู้อ่านทุกท่านมีความสุขทุกคนนะคะ ท่านผู้หญิงประพันธ์กล่าวทิ้งท้าย